มีพิษร้ายเป็นภัยต่อลูกหลาน
ทั้งคนเสพคนขายติดคุกนาน บางครั้งถึงโทษประหารก็ยังมี
เยาวชนคนไทยไม่คิดเกี่ยวไม่แลเหลียวสิ่งเสพติดรีบวิ่งหนี
หันมาเล่นกีฬาเป็นคนดีเข้าชมรม TO BE NUMBER ONE เฮ้ สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอำนาจเจริญ รุ่นที่ 17 แล้วนะคะ
ผักกาดประธานชมรมค่ะ
หน้าหนาวรองประธานครับ
เตเลขานุการครับ
ฮันน่าเหรัญยิงค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอำนาจเจริญของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2547 โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานในโครงการได้เสด็จเปิดชมรมและห้องศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในปี 2549 รวมระยะเวลา 17 ปี ซึ่งพวกเรามีปณิธาน
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
โดยที่ตั้งของชมรมและห้องศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ตั้งอยู่ที่ข้างห้องสมุดของโรงเรียน วิสัยทัศน์ของเราคือ
เยาวชนร่วมแรงรวมพลังหยุดยั้งยาเสพติด เยาวชนรณรงค์พิชิตมวลมิตรไม่ติดยา
โดยชมรมของเราได้ดำเนินกิจกรรมตามหลัก 3 กและ 3 ย
3 ก 3 ย ชมรมของเรามีแผนดำเนินงาน 1 ปี 3 ปี 5 ปีที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์หลักของโครงการ
และกอที่หนึ่งเนี่ยมันคือกออะไรนะครับพี่ผักกาด
กอที่ 1 มันก็คือกอกรรมการยังไงนะคะน้องเต้ ประธานชมรมและคณะกรรมการฝ่ายต่างๆของเราได้มาจากการเลือกตั้งมีวาระ 2 ปี ปัจจุบันกรรมการเป็นรุ่นที่ 17 แล้วนะคะ โดยมีผู้ใหญ่ใจดีท่านชนะชัชวาลวงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และนายสุกิจจันทบาลท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและคณะคุณครูให้การสนับสนุนภายใต้เด็กนำผู้ใหญ่หนุน เด็กนำผู้ใหญ่หนุน
มีการสานต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อความมั่นคงและความยั่งยืนของชมรม โดยคณะกรรมการจะมีการประชุมทุกเดือน มีกรรมการต้องเข้าร่วมประชุม 2 ใน 3 เพื่อวางแผนการจัดทำกิจกรรมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง
การดำเนินงานมีการจัดทำแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว
คณะกรรมการประกอบด้วย
ฝ่ายทะเบียน
ฝ่ายจัดหาทุน
ฝ่ายกิจกรรม
ฝ่ายสอดส่องดูแล
และฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์
เอ๊ะพี่ๆคะแล้วกอที่สองมันคือกออะไรนะ
เอ๊ะแล้วกอที่สองคือกออะไรนะ
กองที่ 2 ก็คือกองทุนไงล่ะคะ ชมรมของเรามีกองทุนที่เข้มแข็ง มีบัญชีกองทุนชมรมชื่อว่า ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอำนาจเจริญ บัญชีธนาคารออมสิน เงื่อนไขในการเบิกจ่าย2 ใน 3 ของคณะกรรมการ และมีเหรัญญิกเป็นผู้ดูแลในการจัดทำบัญชี
มีการร่วมทุนในการจำหน่ายสินค้าอาทิเช่น งานจักสานกระทงงานประดิษฐ์ของที่ระลึก และได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญและฝ่ายกิจกรรมของโรงเรียน
นอกจากนี้เรายังได้รับบริจาคโดยผู้ใหญ่ใจดี การเล่นดนตรีเปิดหมวกในงานประจำปีต่างๆของจังหวัดอำนาจเจริญ การบริหารกองทุนมีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า 130,000 บาท การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายชัดเจนและสามารถตรวจสอบได้ ปัจจุบันยอดเงินคงเหลือ 29,819 บาท
โห สุดยอด
แล้วกอที่3เนี่ยมันคือกออะไรนะครับหน้าหนาว
กอที่3คือกอกิจกรรมยังไงล่ะครับเต้ ชมรมของเราเดินกิจกรรมตาม3ยุทธศาสตร์หลักดังนี้ครับ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเรามีการรับสมัครสมาชิกใหม่อย่างต่อเนื่องทุกปี และมีการดำเนินงานจากกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอำนาจเจริญให้เป็นที่รู้จัก และเชิญชวนสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมรณ รงค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
แล้วมันมีกิจกรรมอะไรบ้างล่ะคะ
1กิจกรรมค่ายพัฒนาสมาชิกใหม่
2กิจกรรมปลุกจิตสำนึกรักตนเองเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมและโทษของยาเสพติดให้สมาชิกและเยาวชนได้เรียนรู้
3กิจกรรมประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE Idol ภายในโรงเรียนภายใต้แคมเปญ Strong Smart Smile by Net ซึ่งเป็นกิจกรรมเด่นของเรา
กิจกรรมเด่น To be number one Idol Strong Smart Smile by Nest 4ร่วมเป็นวิทยากรแชร์ Show Research and Best Practice Sharing ในโรงเรียนโดย Teen Idol
5กิจกรรมเปิดบ้าน TO BE NUMBER ONE เพื่อให้สอบถามข้อมูลและปัญหาต่าง
6กิจกรรมการเดินรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติดวันงดสูบบุหรี่โลกและรณรงค์ผ่านเสียงตามสาย
7กิจกรรมประกวดดนตรี TO BE NUMBER ONE Music Award 2023
8กิจกรรมการรณรงค์ผ่านทาง Facebook ในเพจชมรม To be number one โรงเรียนอำนาจเจริญ และเพจ NC To be number one Idol
กิจกรรมเยอะขนาดนี้ต้องมีคนสนใจเยอะมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะทุกคน
ใช่แล้ว ผลจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 1ทำให้มีสมาชิกสามัญและสมาชิกสมทบเพิ่มขึ้น 100%มาเป็นเวลา 17 ปีแล้วนะครับ
โห สุดยอด
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน ปัจจุบันปัญหาเยาวชนมีมากมายและหลายรูปแบบ เราจึงได้จัดทำกิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมถึงกิจกรรมในศูนย์เพื่อนใจ เพื่อนสมาชิกชมรมของเรามีทักษะในการป้องกันตนเองจากภาวะสังคมปัจจุบันอีกด้วย
เราจึงมีการจัดอบรมให้กับสมาชิกและเครือข่ายอาทิเช่น 1 ค่ายแกนนำรณรงค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจิตอาสา TO BE NUMBER ONE
2ค่ายการจัดบริการให้คำปรึกษาและคัดกรองการติดเชื้อ HIV หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
3ค่ายคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำคำพอสอน Smart TO BE NUMBER ONE
4ค่ายเซ็งมาเซรักค่ายใสสะอาด
โดยแต่ละค่ายจะจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้ง ทั้งนี้มีอาสาสมัครเข้าค่ายเพื่อพัฒนาแกนนำสู่ความเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด TO BE NUMBER ONE Camp ตั้งแต่แคมป์7ถึง 27 รวมทั้งหมด 9 แคมป์ 17 คน
ด้านโครงการใครติดยายกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
เรามีการตรวจปัสสาวะนักเรียนเพื่อหาสารเสพติดทุกปีปีละหนึ่งครั้ง หากตรวจพบจะดำเนินการดังนี้ เราจะมีการตรวจปัสสาวะซ้ำ หากผลตรวจยังพบว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะนักเรียน จะเรียนเชิญผู้ปกครองมาเพื่อรับทราบปัญหาและหาแนวทางแก้ไขร่วมกับโรงเรียนและโรงพยาบาลอำนาจเจริญ เพื่อให้การบำบัดรักษา
ในส่วนที่สำนักงานคุมประพฤติส่งมาจะมีการติดตามเยี่ยมให้กำลังใจ และมีคณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE คอยการช่วยเหลือด้วย ปัจจุบันผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะนักเรียน
เยี่ยม
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดกิจกรรมภายในชมรมของเรายังเหลืออีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนั่นก็คือ
กิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ยังไงล่ะคะ การปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาและพัฒนา EQ มีตารางให้บริการที่ศูนย์เพื่อนใจโดยอาสาสมัครศูนย์เพื่อนใจวันละ2คน
การปรับทุกข์และให้คำปรึกษาสมาชิกจะ inbox ในเพจชมรม inbox ในเพจชมรม
รับทุกคำถามตอบทุกปัญหาให้คำปรึกษาแก่สมาชิก
โดยพวกเราได้ร่วมจัดรายการเพื่อนใจใบใส TO BE NUMBER ONE สวทอำนาจเจริญ FM 103.25 เมกะเฮิรตซ์
ซึ่งเป็นกิจกรรมการให้คำปรึกษาในรอบปีที่ผ่านมาเราได้คำปรึกษากับสมาชิก รวมทั้งสิ้น 108 คนแยกเป็น
1ปัญหาการเรียน 50%
2 ปัญหาความรัก 29%
3ปัญหาครอบครัว 14%
4 ปัญหาอื่นๆ 7%
ผลจากการดำเนินงานตามหลักยุทธศาสตร์ที่ 2 ปัจจุบันผลการตรวจสารเสพติด ปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมและปัญหาการลาออกกลางคันลดลงอีกด้วย
และน้องน่าน รู้ไหมคะว่าจากการประเมินผลความพึงพอใจของสมาชิกมีความพึงพอใจมากถึง95%เลยนะคะ
โห สุดยอด
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเรามีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายมาอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกจังหวัด โดยมีสถานศึกษาที่เป็นเครือข่ายจำนวน 30 แห่ง และสถานประกอบการอีก 10 แห่ง ได้รับการสนับสนุนและสร้างเครือข่ายใหม่เช่น โรงเรียนธัญธรพิทยา 2 โรงเรียนพนาศึกษา และโรงเรียนปทุมราชวงศา
ได้พัฒนาร่วมกับโรงเรียนปทุมราชวงศาโรงเรียนพนมไพรและโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคมค่ะ
รวมจัดบูธนิทรรศการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับจังหวัดทุกๆปีรวม 10 ปีซ้อน
10 ปีซ้อน
10 ปีซ้อนความภาคภูมิใจยิ่งของเราคือการได้รับเสด็จและร่วมจัดบูธนิทรรศการในการเสด็จขององค์ประธาน โครงการเปิดชมรมและห้องศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ณ วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานในปี 2563 อีกด้วยนะครับ
ผลจากความมุ่งมั่นดำเนินงานตามสามยุทธศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเราได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานแล้ว 30 กิจกรรม คิดเป็น100%ส่งผลให้ชมรมของเราได้รับคัดเลือกเป็นชมรม TO BE NUMBER ONE ดีเด่นค่ะ นอกจากนี้เรายังได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ในการแสดงพิธีเปิดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2565 ณ เซ็นทรัลเวิลด์อีกด้วยค่ะ
ความภาคภูมิใจสมาชิกภายในชมรมของเราได้รับพระราชทานโล่รางวัลอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติจำนวน 6 คน
ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข4 ปีซ้อน 4 ปีซ้อน
4 ปีซ้อน
รวมถึงสถานศึกษาปลอดบุหรี่ด้านการศึกษา สมาชิกชมรมของเราสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝันได้มากถึง90%
เลิศมาก
เลิศมาก
สมาชิกชมรมของเราพี่ไมค์ปิยนุชชนะเลิศการแข่งขันขับร้องเพลงลูกทุ่งและชัญญาชนะเลิศการแข่งขันขับร้องเพลงงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งล่าสุด
นอกจากนั้นพี่ๆของเรายังได้เป็นตัวแทนประกวด TO BE NUMBER ONE Idol ระดับภาคจากรุ่นที่ 4 ถึงรุ่นที่ 13 มากถึง 22 คน
22 คนแล้วผมเตภาคินเป็นตัวแทน
22 คน
TO BE NUMBER ONE Idol จังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมแข่งขัน TO BE NUMBER ONE Idol ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปีนี้ด้วยครับ และพี่ก้องนายชลนิธิธรรมสารได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 4 TO BE NUMBER ONE Idol ระดับประเทศระดับประเทศ
ระดับประเทศ
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดสมาชิกชมรมของเราติดนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทยน้องฟ้าใสอัชราพรวรรณพงศ์เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเทนนิสณประเทศอินเดียและยังได้รับรางวัลชนะเลิศว้าวว้าว
ว้าวว้าวระดับนานาชาติ
ระดับนานาชาติ
ตามมาติดๆด้วย TO BE NUMBER ONE Teen Dancersize เข้าร่วมประกวดในระดับภาคตั้ง 9 ปีซ้อนเลยนะคะ
และได้เข้ารอบชิงชนะเลิศในระดับประเทศในปี 2563 ด้วยนะครับ
เลิศมาก
มาแล้วที่สำคัญทุกคนยังจำพีเตอร์พงศกรเมตตาธิกานนท์ดารานักแสดงได้ไหม
จำได้จำได้
จำได้จำได้
พี่เต้ยอดีตสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ศิษย์เก่าโรงเรียนอำนาจเจริญมามอบทุนการศึกษาให้รุ่นน้องทุกปี ซึ่งได้นำความภาคภูมิใจมาสู่ชมรมและโรงเรียนของพวกเรา
พวกเราขอขอบคุณค่ะ
พวกเราขอขอบคุณครับ
เหนือสิ่งอื่นใดความสำเร็จของชมรมเราคือ สมาชิกภายในชมรมของเราห่างไกลจากสารเสพติด มีผู้ติดสารเสพติดลดลงจากเดิม สมาชิกภายในชมรมของเรามีความกล้าคิดกล้าทำในทางที่สร้างสรรค์
และพวกเราจะเป็นกำลังพัฒนา
และพวกเราจะเป็นกำลังพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ นี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ บนเส้นทางแห่งความมุ่งมั่น ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอำนาจเจริญ ขอเดินตามพระปณิธาน ขอเป็นหนึ่งในไม่พึ่งยาเสพติด และขอเป็นชมรม TO BE NUMBER ONE มาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเมืองปีที่หนึ่ง
ในปี 2565
ให้ได้ ขอบคุณค่ะ
10 นาที 28 วิค่ะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการเติมเต็มค่ะ